วันนี้เราก็จะมาประกอบบางเงิน EP 2นะครับสายคันเร่ง แบบลั่นๆแล้วก็ โคตรวิบวับเลยทุกคน โซ่ใหม่ครับตอนนี้ผมทำตึงๆไว้นะเพราะว่าถ้าใช้งานจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันจะยานเองเนาะสายระบายนะครับผมต่อมามันสั้นเกิน รถประกวดก็ไม่ค่อยได้ขี่หรอก พบกับผมนะไอ Channel วันนี้เราก็จะมาประกอบบางเงิน EP 2นะครับ EP นี้เราก็จะทำการประกอบชุดบนนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่มาดู ประกับ RM นะครับนี่อันนี้เป็นงานเหมือนนะครับคือแบบงานสวยมากตัวนี้ประมาณ600-700นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ใส่ด้วยสายระฆังทองนะครับ อันนี้ก็ทำการเดินสายไปสักพักแล้วนี่เดี๋ยวต่อให้ดูแล้วกัน นี่ครับอันนี้เป็นสายระฆังทองนะสายเดิมมันจะเป็นสายคู่นะครับ ประมาณนี้เราไม่ชอบไงมันรกทุกคนเราใส่แบบระฆังทองสายเดี่ยวเลยแล้วก็เปลี่ยนประกับด้วย เนี่ยดูลื่นๆแต่ว่าถ้าซื้อมาใหม่ๆต้องลบตรงนี้เลยด้านในอ่ะเห็นไหมจะเป็นข้อๆต้องแบบมีดกรีดๆให้มันเนียนกว่านี้เนาะ เราเบิ้ลค่อยแบบเนียนหน่อยโอเค แล้วก็เราก็จะทำการใส่ ปั๊มบนอิตาลีนะครับนี่มาดู อะไรก่อนประกอบนะครับ มาดูใกล้ๆเราอันนี้เป็นอิตาลี ตัวใหม่ครับมันชื่อว่าอะไรนี่แหละ ลืมจำไม่ได้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับสามารถปรับ กำแข็งกำนิ่มกำอะไรนุ่มๆอะไรก็ปรับตรงนี้นะครับ ใช่ตรงใหม่ตัวใหม่จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ทำการเปลี่ยน ก้านเบรกเป็นก้านเบรกแต่งนะอันนี้ประมาณ 2,000 นี่แหละแค่ก้านเบรกนะ ใช่อันนี้มัน 12,000 เบอร์ 15นะครับ แล้วก็มีกระปุกอันนี้ให้ด้วยในกล่องก็จะมีอันนี้แถม เฮ้ยมีพวกอันนี้ให้ด้วยพวกไล่ด้านบนอะไรเนาะ โอเคประมาณนี้เราก็จะใส่ปั๊มล่างใช่ ล่าสุดเราเพิ่งไปใส่นี่มานี่เห็นไหม บูทนะครับเอาไปตัดมาซื้อบูทหลังมาใส่บูทหน้านะครับก็เลยได้ไปตัดด้านในแล้วก็ใส่แบบเนียนๆเลยแค่ยกขึ้นก็ลื่นแล้วอ่ะอีเอาเรื่อง ลื่นปื๊ดโอเคตามนี้ไปรุ่น ไปเริ่มประกอบกันดีกว่าชิวๆคลิปนี้น่าจะได้ใส่ล้อแล้วก็บังโคลนหลังนะครับแล้วก็ถังน้ำมันเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเก็บรายละเอียดก่อนน่าจะมีอะไรจุกจิกเยอะแยะเลยนะครับแกะออกมาก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราทำการชำแหละปลอกแฮนด์ก่อนเลย ว่าจะเปลี่ยนนะครับ ใส่ซื้อ600-700ครับให้ชำแหละตรงนี้เพราะมันหมุนนะครับมันจะติดเนี่ยดูใกล้ๆมันจะเป็นร่องอยู่ โอเคเดี๋ยวขอตัวชำแหละแล้วก็เดี๋ยวถ่ายตอนประกอบอีกรอบ โอเคครับผม คนลั่นทุกคนมาดูแล้วฟังง่ายๆ เมื่อกี้เราได้ทำการชำแหละตรงนี้นะครับรอบๆแล้วก็ด้านในนะครับทำการเหลานิดนึงว่าตรงไหนมันติดกันเนาะก็นี่เลยผลที่ได้ เย็ด รันจัดทุกคนโอเคประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการประกอบช่วงท้ายนะครับใส่ล้อใส่อะไรเนาะ เราต้องใส่บังโคลนก่อนใส่โช้คนะครับเมื่อวานใส่โช้คไปใส่นี่ไม่ได้เพราะว่าเราต้องได้ตัดนี่เลยมันเป็นแบบมีกระปุกเนาะเนี่ยแก๊สซี่ตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องเลยว่ะจะได้ไม่เสียเวลาไป let's go นี่นะครับตัวช่วยเพราะว่าไอ้นี่เราต้องทำการเจาะบังโคลนนะครับจะได้ใส่แก๊สซี่ตัวมีกระปุกได้นี่มาดู ตัวช่วยนะครับ เขาเรียกว่าลูกบอสนะครับ ไม่ใช่ลูกออสนะ นี่ก็จะมีหัวให้ด้วยนะครับโคตรเฟี้ยวโอเคเดี๋ยวเราทำการเจาะกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา let's go แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยครับเดี๋ยวใส่กันเลย เดี๋ยวขีดไปก่อนนะครับค่อยเก็บงานทีหลัง ต้องนิ่งนะเดี๋ยวมันใช่
เดี๋ยว
โอ้โหถือเรายังบอลเลย โอ้กระเด็นด้วยแม่ง
โอ้ติดต่อจอยเนี่ย
นะครับ
ใส่หมวกกันน็อก
เราก็เจาะเสร็จเรียบร้อยครับนี่มาดูงานก็ประมาณนี้ครับไม่สวยมากแต่ก็ใส่ได้ มันอยู่ด้านในนะ แล้วก็กดนี้เข้าไปครับตัวใหม่จะใส่ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมลองแหวนนะครับนี่ โอเค เรียบร้อย งานก็ถือว่าใช้งานได้แต่ก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่เผื่อมันยุบเนาะโอเค
ก็
เกือบดี เป็นปะตอนเจาะ
เห็น ตอนนี้
ใช่ปะ แบบคิง เยอะ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันเพราะมันมืดแล้วโอเค ก็วันนี้ได้ก็จะมีประกับนะครับต่อสายคันเร่ง แบบลั่นๆแล้วก็จะมี ใส่บูทล้อ แล้วก็ใส่นี่ด้วยลืมอัปเดตนะครับ นี่ใช่เราจะมีชุดหลังนะครับก็จะมีถังด้านบนเบาะ เซตไฟต่างๆนะครับแล้วก็มีไฟท้าย เราก็จะมีชุดล้อนะครับด้านล่างก็นี่มีโช้คด้วยนี่ใส่เป็นปาดประมาณนี้แล้วก็ใส่ อาร์ม นี่นะครับ ใส่หางปลาใส่สเตอร์น็อตบูทด้านในก็ประมาณนี้ครับ ดูความเงา โคตรวิบวับเลยทุกคน โซ่ใหม่ครับ ตอนนี้ผมทำตึงๆไว้นะ เพราะว่าถ้าใช้งานจริงๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะยานเองเนาะ โอเค ประมาณนี้สำหรับวันนี้ เดี๋ยวดูนี่ตรงนี้ลืมอัปเดตด้วย สายระบายนะครับ ผมต่อมามันสั้นเกิน รถประกวดก็ไม่ค่อยได้ขี่หรอก ก็ปล่อยประมาณนี้นะครับ โอเค รู้เรื่องวัยรุ่น เดี๋ยวเปิดไฟท้ายดูไหมสาดต่อไฟท้ายนะ เราใส่เป็นไฟกระพริบนะครับ นี่กล่อง อันนี้เป็นดีเลย์เดิมนะครับ แต่ว่าไฟมันกระพริบดูด้านหลังเนาะ ชิบหายแล้ว ลืมต่อหน้าไม่นี่ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการรับชมบักเงินนะครับ ชมใหม่ อันนี้ก็เป็น EP ที่2แล้ว รอชมว่ากี่ EP ค่อยเสร็จนะครับ โอเค เราก็จะไปงานประกวดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์มีอะไรก็คอมเมนต์จัดไปวัยรุ่นถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ จัดไป